สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะถ่ายแมคโครให้ดูบ่อยหน่อยนะคะ ฝนตกอีกแล้ว นุ่นเพิ่งออกมาเมื่อกี้เอง ออกมาปุ๊บฝนก็ตก นี่ค่ะเราเอารถไถมา ลากโซ่ออกนะคะ แท็กหลุดอีกแล้วจ้า โซ่หลุด ที่จริงเป็นตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ว่าฝนตกหนักก็ เมื่อเช้าก็ตกหนักมาก เพิ่งหยุดนะคะ อันนี้ก็ตกอีกแล้ว ทางเราก็ได้เอาเสบียงเครื่องชูกำลังมาส่งนะคะ แล้วก็มาดู ปรากฏว่า เป็นอีกแล้ว โอ้ น่าเบื่อจริงๆค่ะ ฝนแบบ ดูทุกคน ไปถือจาระบีมา ว่าจาระบีติดเสื้อ คุณพระ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาจะทำยังไง นุ่นไปตกหลุมพรางมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะ ว่ามันหย่อนแค่ไหน คือมันเป็นแบบนี้มาประมาณ สองสามครั้งนะคะ ครั้งแรกที่เป็นก็คือเป็นช่วงหกโมง แล้วก็ได้เสียเต้ยมาใส่ให้จนถึงสองทุ่มนะคะ เมื่อวานก็สลักหลุดนะคะ สลักหลุดปุ๊บก็เลยให้ลุงมาช่วยตอกก็เข้า พอขุดไปได้สักสามสี่ตอเนาะ มันหย่อนนะทุกคนแท็กมันหย่อนเนาะ แล้วมันก็หลุดอีก หลุดอีก ให้พี่ชายเสี่ยหมูมาช่วยดูนะคะ ใส่ได้ ใส่เสร็จปุ๊บ ตกอีกค่ะ ก็เลย เพิ่งมาทำวันนี้นะคะ เพราะเมื่อเช้าคือฝนตกไม่หยุด มันไม่เสร็จสักทีอ่ะทุกคน ทำทำแล้วก็รถพัง ทำทำแล้วก็รถพัง แล้วนุ่นก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แค่เอา เอ็มลง เอ็มร้อยมาส่งเฉย แล้วก็ โอ้ เราก็ไม่รู้นะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่หมูก็พอขับได้ พอซ่อมได้ แต่ว่าคือไม่ได้รู้ทุก ทุกอย่างอะเนาะ คือต้องให้ช่างที่เขาแบบเชี่ยวชาญมาดูแบบ เออ ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุด อันนี้มันเหลือแค่ไม่กี่แถวเองนะคะทุกคน มันเหลือแค่แบบ มันมีแถวกลางครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ แถวขอบนี่ไปยาวไปถึงข้างล่าง แล้วก็มีอีกฝั่งข้างล่าง อีกนิดหน่อยค่ะ แต่ว่ามันไม่เสร็จสักทีอะ นะคะ ก็มาเล่าจบให้ฟัง คือก็ต้องคอยมาส่องตลอดนะคะ ปกตินุ่นไม่ได้มา มาอยู่ มาอยู่ตรงนี้ด้วย ก็เลยแบบไปไปมามาไปมามา รอเอาน้ำเอาอะไรมาส่ง วันนี้ก็โชคดีหน่อยค่ะ มีพี่มาช่วย มีพี่ที่บ้านมาช่วย เพราะปกติก็คือแบบทำคนเดียวอะ นุ่นถึงนุ่นอยู่นุ่นก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนุ่นก็ทำได้แค่ช่วยดูอะทุกคน เพราะนุ่นก็เริ่มซ่อมไม่เป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบมันใช้ ใช้แรงด้วย คือทำได้แค่แบบเออ ช่วยบอกว่ามันเข้าหรือยังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือต้องค้ำช่วยนะคะ อ่า ฝั่งที่เป็น ฝั่งที่เป็น คือฝั่งซ้ายนะคะทุกคนสังเกตดู อ่ะฝนหยุดแล้วแดดก็ออก เราจะพาเดินไปดู ทุกคนดูดิ ไม่รู้ว่าซีลมันแตกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอัดจาระบีไปแล้ว มันเยิ้มออกมาเหมือนเดิมเลยอะ เนี่ยค่ะ ให้ดูประมาณนี้ค่ะทุกคน ไม่รู้จะซ่อมได้เปล่า ต้องรอช่าง ที่เขาเชี่ยวชาญเนี่ยมาดู เลื้อยเป็นงูเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวนุ่นก็จะไปทำกับคงกับข้าวแล้วแต่อันนี้มันก็บ่ายจะบ่ายสองแล้วมั้ง ก็ถ่ายมาให้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
มันค่าผมยาง
คอมเมนต์มาได้นะคะ
มันหมุนไปทางนี้
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน
มันมันวิ่งไปบ่ได้มันข้ามผมยาง